แหม confirm มาสักขนาดนี้ว่าขวดเดียวเอาอยู่ และวันนี้คุณพี่เขาก็มาสาธิตวิธีการผสมซุปเปอร์เพียวสูตรปลอดแคงเกอร์ เรามาดูกันสิว่าคุณพี่เขาจะมีวิธีการยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง เตรียมน้ำใส่ถัง ยี่สิบ ลิตร สอง ใส่ซุปเปอร์เพียวลงไปหนึ่งฝา สาม คนให้เข้ากันแล้วฉีดพ่นเป็นละอองฝอย ฉีดจากบนลงล่างช่วยทำให้ดินร่วนซุยป้องกันโรคแมลงต่างๆ ช่วยทำให้ส้มโอผลดกผิวสวยได้อีกด้วย